สวัสดีค่ะ บ่ได้ โอ้ยจะเป็นอีหยัง บ่ได้ถ่ายรูปหลายมื้อแล้วจ้าเพราะว่า โทรศัพท์พังเอาไปซ่อมหัวแต่ได้เอามามื้อนี้เด้อค่ะเด้อ โทรศัพท์พัง เอาไปซ่อมอยู่ โทรศัพท์มันมันแตก ก็เลยเอาไปซ่อม บ่ได้เฮ็ดกัน มัดผมไปไสน้อฮ้อน ฝนก็ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ สองสามมื้อมานี่มื้อโทรศัพท์พังนี่ฝนตกซุมื้อ ว่าแม่นมันสิเริ่มหนาวมันก็บ่ทันเลย โอ้ยแนวมัดผมก็บ่เห็น ที่รัดผมก็ไม่เห็น แต่ว่าแนวมัดผมไปไสผมปกหน้าร้อน เพราะหันก็อยู่นี่ว่า ใส่หมวกไว้ดีกว่า เอาไหม